I kept my eye on the face and got real from it. Real. Master patience and free will from it. That's the real motivation. Some people kill for it. I keep reaching for greatness because I'm built from it. Here we go. Give it a hundred, never nothing less. Here we go. We coming, you already know the rest. Here we go. We never settle cause we know it best. Here we go. Who gonna test? Leave you out of. Here we go. Give it a hundred, never nothing less. Here we go. We coming, you already know the rest. Here we go. We never settle cause we know it best. Here we go. Who gonna test? Leave you out of.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่กับผม Julong Channel ผมไม่ได้เปิดรายการแบบนี้มานานมากแล้วนะครับตั้งแต่ขึ้นตัวหนังสือ เพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดผมนะครับ แล้วผมก็ ตัดสินใจว่าวันนี้ผมจะมารวมคลิป ที่เป็นตำนานของ Julong Channel เพราะว่า ตั้งแต่ผมเริ่มทำช่องมาเนี่ย ผมไม่เคยแบบ ทำแบบ คอนเทนต์อะไรแบบนี้เลย ก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ที่จะลองทำก็ ผมเลือกมาประมาณ เออสิบสี่คลิปนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ว่าจะมีคลิปอะไรกันบ้างไปดูกันเลย เอ้ยเดี๋ยวลืมไปลืม fan art นะครับ ขอบคุณ fan art จากน้องยูรีด้วยนะครับ อ่ะนี่ ขึ้นให้ดูอย่างเท่เลย อ่ะมีอีกรูปหนึ่ง นี่เขาเห็นผมใส่ชุดทันจิโร่บ่อยเขาก็เลยวาดเป็นอย่างนี้เลย ผสมกับไคจูยูนิเวิร์ส ก็ขอบคุณน้องเขาจริงๆ โอเค ไปดูคลิปกันเถอะครับ อันดับที่สิบสี่นะครับ อันดับนี้ก็คือยินดีต้อนรับสู่ Julong Channel คลิปแรกของช่องผมนะครับ แน่นอนว่าคลิปนี้ต้องติดอันดับแน่นอน เพราะว่าเป็นคลิปในตำนานเลยนะครับ คลิปนี้คือแต่ก่อนคือติดอันดับ top ของช่องผมนะครับ ที่ทำวิวเยอะที่สุด แต่ว่า แน่นอนว่าปัจจุบันมันก็เป็นคลิปแบบธรรมดาไปแล้วอะเออคือไม่มีการตัดต่ออะไรเลย แต่ว่า แน่นอนครับมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ที่ทำให้หลายคนรู้จักช่องผมนะครับ เป็นคลิปต้นๆที่ทำวิวเยอะที่สุดเลย ซึ่งถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มี Julong จนถึงทุกวันนี้ครับ ขอบคุณทุกคนมากจริงๆ เออ ตอนนั้นผมเสียงยังเด็กอยู่เลย ลองไปหาดูกันได้ อันดับที่สิบสามนะครับ คลิปนี้ก็คือ คนบ้าบุกรุกนั่นเอง อ่ะ คลิปนี้หลายคนอาจจะคุ้นตา แต่บางคนก็อาจจะยังไม่คุ้นตานะครับ เพราะว่า มันก็คลิปเก่าแล้วแหละ แต่ว่า เป็นตำนาน เพราะว่าสนุกตลกนะครับ แล้วก็ เป็นคลิปแรกที่ทุกคนได้เห็นคุณอานะครับ ชื่อว่าฮู้หรือที่ผมกับน้องเรียกว่าเจ็กฮู้ แต่ตอนนี้เขาอยู่ในร่างโจ๊ก ชื่อว่าโจ๊กนะครับ เออ และอันดับที่สิบสองครับ แน่นอนครับ คลิปนี้ต้องมา Minecraft เอาชีวิตรอดในโลกสี่เหลี่ยม <laughs> อี พี ที่หนึ่ง เออ ตอนนั้นก็ ไม่ค่อย cast เกมเก่งอะไรขนาดนั้นหรอกครับ เพราะว่าแน่นอนว่าตอนนั้นผมยังเป็นเด็กอยู่ด้วย แล้วก็แบบ ไม่มีอุปกรณ์อะไรพร้อมเหมือนตอนนี้ครับ แต่ก่อนก็ ค่อนข้างจะอ่อนอ่อนหัด แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมก็พัฒนามาเรื่อยๆ แต่ก่อนนี่ไม่ค่อยคุยกับคนดูเลย ตอน cast เกมเปิดกล้องฮะ เพราะว่าแน่นอนว่าผมเขินๆนะครับ ก็เลยไม่ได้คุยอะไรเยอะ เออ แล้ว ผมก็ค่อนข้างแบบเจอผีแล้วตอนถ่าย แต่ไม่ยังไม่เล่าให้ฟังอ่ะ เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟัง อันดับที่สิบเอ็ด อ่ะ คลิปนี้ก็มา julong คุยธรรมะตอนที่หนึ่งนางกีสาโคตมีเถรีนะครับ คลิปนี้ถือว่าเป็นตำนานนะครับ เพราะว่า หลายคนในช่องผมอะชอบคลิปนี้มากครับ ครูที่โรงเรียนก็ดูประจำนะครับ ก็ เป็นการสอนธรรมะในตัวด้วยนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาดูได้ครับ คลิปนี้ผมขายของนะครับ ผมขายของก็คือ ขนมของแม่นั่นเอง ถ้าใครอยากรู้ว่าขนมเป็นยังไงก็ไปดูในคลิปได้เลย อันดับที่สิบ แน่นอนนะครับ คลิปนี้หลายคนอาจจะคุ้นตา หลายคนอาจจะงงครับว่า เอ้า แล้วมันซ้ำกับไออันดับเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ เออมันคนละอันนะครับ อันนี้เป็นรีเมคนะครับ เพราะว่า ผมไม่ได้มา cast คนเดียว ตอนนั้น cast คนเดียว อันนี้ cast กับพี่บอสนะครับ ตอนนั้นตอน cast คนเดียวก็ cast ในมือถือนะครับ แต่พอ มา cast ใน พอเป็นเวอร์ชันรีเมคผม cast ใน พี เอส สี่ นะครับ แต่ก็แลกกับการที่ผมเปิดกล้องไม่ได้ เพราะว่าแบบมันยุ่งยากครับในการจะเปิดกล้องผมก็เลยไม่เปิดซะเลย ปิดไว้ดีแล้ว ซึ่งคลิปนี้ก็หลายคนก็รู้จักพี่บอสครั้งแรกนะครับ นี่คือคนเมื่อกี้นั่นแหละ แล้วก็ คลิปนี้ถือว่าเป็นตำนาน อันดับที่เก้า แน่นอนครับ ก็ตามมันมาเลย Minecraft อี พี สาม มหาศึกสงครามในนรกและคนทรยศ ก็ เป็นคลิปที่ผมกับพี่บอสอะหัวร้อนมากเลย เพราะว่า ทั้งต้องสู้กับพวกแมกมาคิวแล้วก็ต้อง แบบอัดคลิปไปด้วย แล้วก็ ต้องสร้างฐานในนรกไปด้วยครับ แต่ว่าผมไม่ spoil นะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง แน่นอนว่าปัญหามันเยอะมากครับ ในการจะอัดคลิปไอคลิปเนี้ย ทางพี่บอสก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้ว่าอัดอัดคลิปอื่นก่อนไหม ผมก็ดื้ออะไม่ยอมทำตามที่พี่บอสบอก จะจะอัดให้ได้อะ Minecraft อะ เออ แล้วเนี่ยไอ้ก๊อตเนี่ย <laughs> ที่คนเห็นเนี่ย ไอ้คนนี้แหละที่มากวนเท้าผมกับพี่บอส แล้วสุดท้ายมันก็โดนอย่างที่เห็นครับ นั่นแหละครับ เออ ดาบโดนไฟไหม้ด้วย เออ ไปอันดับต่อไปกันเลยดีกว่า อันดับที่แปด เสียงแบบนี้มาทุกคนน่าจะรู้กัน แน่นอนครับไคจูยูนิเวิร์สต้องติดอันดับอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นคลิปในตำนานของ Julong Channel ต้นๆเลย แล้วก็เป็นคลิปที่ติดอันดับ top ที่สุดของ Julong Channel เลยนะครับ เป็นลองไปหาดูกันได้สนุกมากนะครับ เป็นเนื้อเรื่องด้วย แล้วผมก็ cast แบบไม่มีเนื้อเรื่องด้วย หลายคนก็ไปหาดูกันได้นะครับ ผม cast กับเพื่อนนะครับ cast กับโชกุนกับเด็กพอ แต่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ติดอันดับเพราะว่ายังไม่ใช่ตำนานนะครับ แต่ไอคลิปนี้เป็นตำนานจริงๆแหละ เพราะว่าอันนี้แม้จะเป็นแบบตอนผมเริ่มทำช่องใหม่ๆ ก็ก็ไม่เชิงแบบทำช่องใหม่ๆหรอก แล้วก็ทำมาได้สักพักนึงแล้ว แต่ว่าอันนี้ถือว่าเป็นการทำหนังแบบจริงจังนะครับ ครั้งแรก แม้หลายคนอาจดูแบบ มันก็อาจจะแบบออกจากยุคสมัยไปบ้าง เพราะว่าผมแบบเคารพต้นฉบับนะครับ คือก็อดซิลล่าหนึ่งเก้าห้าสี่นั่นเอง เอามาผสมกับเกมไคจูยูนิเวิร์สก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ก็ออกมาแบบประสบความสำเร็จมาก ตอนแรกคิดว่าหลายคนจะบอกว่า เออ มันไม่สมเหตุสมผลแบบโดนด่ามากมาย สุดท้ายนะครับ หลายคนชอบแล้วก็รักมาก อันดับที่เจ็ด ตามกันมาเลยนะครับสำหรับคลิปที่แล้วไคจูยูนิเวิร์ส อี พี สาม อันนี้เป็น re-upload นะครับ เพราะว่าติดลิขสิทธิ์ไป อืม ไอ้ก็อดซิลล่าก็เริ่มโผล่มาเยอะขึ้นเรื่อยๆครับ ตั้งแต่ อี พี ที่สองแล้วแต่ว่าไม่ได้ติดอันดับ อี พี นี้ถือว่าแบบมันจริงครับ เอฟ ซี คนหนึ่งว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ สนุกมากๆ แถม อี พี นี้มีดราม่าเกี่ยวกับตัวละครเอกของเรานะครับ ดอกเตอร์เซ็กซาวาถ้าใครอยากรู้ว่าดราม่าเป็นไงก็ลองเข้าไปดูกันได้นะครับ เพราะว่าเอาจริงผมดัดแปลงให้มันไม่เหมือนต้นฉบับนะครับเออเพื่อจะเห็นใจตัวละครมากขึ้น และแน่นอน เออฉาก Final Battle ที่มันที่สุดนะครับ อยู่ที่แอนตาร์กติกา แม้หลายคนอาจจะดูว่า เออ มันก็อาจจะตกยุคสมัยไปบ้างแหละ เพราะว่าตอนนั้นผมก็ยังไม่เก่งเรื่องการทำ ซี จี อะไรมาก แต่ว่าถ้านับแล้วอะไอ้คลิปนี้ถือว่ามันและเป็นตำนาน และหลายคนก็ชอบมากเลยนะครับ อันดับที่หก มันคือคลิป Happy New Year สุขสันต์วันปีใหม่ของ Julong Channel สองพันยี่สิบสอง ครับ ก็เป็นการรวบรวมโปรเจกต์ที่ผมทำในปีที่แล้วมานะครับ เอามารวมในคลิปเดียว แล้วก็เอามาแบบสรุปให้ดูเลยว่าปีนี้ผมเป็นยังไงบ้าง ถือว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นยุคทองของ Julong Channel เลยครับ แม้ปีนี้ผมอาจจะลงคลิปน้อยไปบ้างเพราะว่าแน่นอนว่าผมเจอมรสุมชีวิตเยอะนะครับ ก็เลยอาจจะแบบตกคลิปไปเยอะบ้าง ยอด sub อาจจะตกไปเยอะบ้าง แต่ว่าผมก็พยายามทำให้มันดีที่สุด โดยเฉพาะคลิป stop motion นั่นเอง แน่นอนโปรเจกต์นี้ถือว่าหลายคนชอบมากนะครับ ขอต้องแบบขอบคุณทุกคนมากจริงๆที่ช่วยกันดูนะครับ ตอนนี้คลิป ก็ทราบว่าของ stop motion น่ะ ติดอันดับ top ที่สุดของ Julong Channel นะครับ ถ้าไม่มี เอฟ ซี ก็ จะไม่มี Julong Channel จนถึงทุกวันนี้นะครับ อันดับที่ห้า แน่นอนพูดถึง stop motion คลิปนี้ก็ต้องมา เออ ชื่อคลิปค่อนข้างจะยาวหน่อย ซึ่งหลายคนก็สอบอ่านกันเอานะครับ คลิปนี้ผมรวมทำกับช่องโมโตก้าทีวีแล้วก็โชกุนแอนบอง Channel นะครับ แล้วก็ คลิปนี้ก็ ใช้เวลาตัดต่อนานนิดหน่อย เพราะว่าเป็น stop motion นะเนาะ เป็น trailer นะครับ เป็นการประกาศแบบเต็มตัวแล้วว่าช่องผมกับ Imagine Power หรือช่องรวมของผม แล้วก็โชกุนแล้วก็กล้องเนี่ย จะเป็น stop motion แบบล้วนๆเลย แต่ก็อาจจะมีไลฟ์สดเล่นเกมอื่นบ้างนะครับ แต่ว่า ก็เอา stop motion เป็นหลักนั่นเอง ถือว่า ไอ คลิปนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ เพราะว่ามาไม่กี่วันก็ได้เป็นร้อยวิวแล้วร้อยกว่าวิวแล้วครับ ตอนนี้ อันดับที่สี่ แน่นอนครับ คลิปนี้ก็ต้องมา วันปัจฉิมนั่นเอง เป็นการบอกลาโรงเรียนเก่านะครับ ซึ่งแน่นอน ว่าผมร้องไห้ในคลิป แต่ไม่รู้ไม่บอกว่าร้องไห้ตอนไหนนะครับ แล้วผมก็ได้ไปเคารพธงชาติเป็นครั้งสุดท้ายที่โรงเรียนเก่านะครับ ก็คิดถึงโรงเรียนเก่ามากๆ ถ้ามีโอกาสจะกลับไปเยี่ยมแน่นอน แน่นอนนะครับว่าเพื่อนหลายหลายคนก็ร้องไห้ในคลิปนี้นะครับ อืม แล้วผมก็ขึ้นไปรับเกียรติบัตรนะ ถือว่า เออเป็นการก้าวก้าวสู่อนาคตที่สดใสนะครับ ของผม ผมก็พยายามแบบปรับตัวให้เข้ากับโรงเรียนใหม่ให้มากที่สุดนะครับ แต่ก็ไม่บอกนะครับว่าปรับตัวยังไงบ้าง
That's when I realized I can't live without, I can't live without you. I got nothing left to lose. Oh, I want you and only you. So I'll keep waiting for, waiting for you. It's the only thing that I can do to keep my composure.
และแน่นอนฉากนี้ต้องมานะครับ ฉากที่ผมกับเพื่อนป .หก ทุกคนนั้นร้องเพลงบอกลานิลพัฒน์นะครับ ส่วนเพลงจะเป็นเพลงอะไรก็ลองเข้าไปดูนะครับ ผมแปลภาษาอังกฤษให้ด้วย teacher ที่โรงเรียนเก่าจะได้รู้ แล้วก็ฉากที่ผมกราบครูนะครับ อืม ฉากนี้ผมก็ร้องไห้ ตัดตัดต่อไปด้วยร้องไห้ไปด้วยเลยคลิปนี้ค่อนข้างเศร้านะ อันดับที่สาม คลิปนี้มาแน่ๆ Godzilla versus. Kong Stop Motion by Thailand ของ Julong Channel นั่นเอง ซึ่งเหตุผลที่ผมทำไอ้คลิปนี้ขึ้นมาเพราะว่าตอนนั้นอะเป็นช่วงที่ Godzilla versus. Kong อะกำลังแบบฮิตถล่มถล่มทลายอะ ลิ้นพันจังเลยคลิปนี้ เออ แล้วผมก็ตัดสินใจที่ว่าจะทำคลิปนี้ขึ้นมา ตอนผมถ่ายก็เหนื่อยอะถ่ายกลางแดดด้วยเนาะให้มันเหมาะสำหรับเป็น Hollow Earth แล้วก็ ปรากฏว่าคลิปนี้นะครับ แน่นอนมันประสบความสำเร็จติดอันดับ อันดับหนึ่งเลยของการทำวิวตลอดกาลของ Julong Channel เอฟเฟกต์อะไรมันก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อันดับที่สอง คลิปนี้ค่อนข้างเศร้านะครับ มันคือคลิปวันเกิดอากงนั่นเอง แม้อากงผมอาจจะเสียไปแล้วตอนต้นปีนะครับ แต่ว่าการที่ผมทำคลิปแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย เพื่อที่จะระลึกถึงเขา แล้วก็ยังคิดถึงเขาตลอดไปนะครับ ไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็ตาม แล้วฉากนี้ก็เป็นฉากที่พ่อผมแล้วก็น้องๆของเขานะครับ บอกลา เอ้ยไม่ใช่บอกลา เออ จะบอกลาอย่างเดียวเลยนะ เป็นการแบบ พูดว่า ขอให้ มีอนาคตอะไรที่ดีนะครับสำหรับอากงหรือคุณพ่อของเขานั่นเอง แล้วก็ ฉากที่อากงผมร้องเพลงอันนี้ คุณพ่อก็พยายามบอกว่าเนี่ยใส่เอาไว้เยอะหน่อยนะครับ เพราะว่า แน่นอนว่าไฟล์คลิปมันหายไปไหนก็ไม่รู้ ก็เลยเอามาได้แค่นี้ อันดับที่หนึ่ง คลิปนี้ต้องมานะครับ คลิปนี้เป็นแนะนำให้ดูที่สุด ฉลองร้อย sub นั่นเองนะครับ ขอบคุณที่รักกัน ก็เป็นการ cover เพลงครั้งแรกนะครับ แล้วผมก็ไม่ cover อีกเลย เพราะว่าร้องเพลงไม่เก่ง ถ้าใครดูเพลงใจผูกเจ็บ แต่ไม่แนะนำให้ดู <laughs> ก็เป็นการ ฉลองร้อย sub ของผมครับ ปีที่แล้วคือแบบโคตรซึ้งโคตรแบบ <laughs> พูดไม่ถูกอะแบบ ปลื้มใจมากๆนะครับ ที่มี เอฟ ซี ที่ที่ดีๆของทุกคนนะครับ มารวมกันใน Julong Channel จนทำให้เกิดปรากฏการณ์แบบนี้ขึ้นมา ก็เป็นการรวมคลิปที่ผมอัดมาตลอดนะครับ ทุกๆปี เอามารวมกันในคลิปเดียวเลย มาจากช่องเก่านะครับ ช่องที่ผมรีวิวของเล่นอันขวามือวนนี่เลย แล้วก็เป็นการเล่นเกมกับพี่บอสนั่นเอง แล้วผมก็เอาคอมเมนต์ของ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ เอามารวมกันในคลิปนี้นะครับ เพื่อให้รู้ว่าเนี่ยหลายคนเขาก็รักผมมากๆ เออ แม้บางคนอาจจะมีดราม่าเกี่ยวกับผมเยอะบ้างก็ตามนะครับ แต่แน่นอนว่า ผมจะผ่านมันมาให้ได้แน่นอน เพื่อ อนาคตของช่องผมนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ สิบสี่ คลิปที่แนะนำให้ดูใน Julong Channel นะครับ ก็เป็นคลิปที่ เป็นตำนานแล้วผมก็ชอบมากๆเลยนะครับ แล้วก็หลายคนน่าจะชอบเช่นกันนะครับ ก็เลยแนะนำให้ไปดู เพราะว่าผมใกล้จะสองร้อยซับแล้วอีกนิดเดียวเอง แถมเป็นวันเกิดผมด้วยนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย